เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้ก็พามาชมในส่วนของ Toyota Camry นะคะ คันนี้ก็เป็นตัว สองจุดศูนย์ G นะคะ เบนซินล้วนนะคะท่านผู้ชม ใครที่อยากได้รถราคา rate ผ่อนแบบฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วได้รถหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ Luxury ไปใช้งานในการแบบการออกรถที่ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะท่านผู้ชม ใครตามหาอยากได้รถสวยคุณภาพเกรด A ไม่ควรพลาดเลย วันนี้เอามาให้ชมแบบสวยๆ แบบจุใจนะคะ รายละเอียดทุกน็อตทุกตัวไม่มีขยับแน่นอน อันดับแรกให้ดูไฟท้ายก่อนนะคะ ไฟท้ายสวยใสมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ รวมไปถึงไฟตัดหมอกคู่หน้า โอ้โห คือสวยมากค่ะท่านผู้ชม เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดทุกจุดนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ สีนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ยอดนิยมและคลาสสิกมากๆนะคะ และค่าตัวเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กับไมล์เพียง หนึ่งหมื่น อ่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะคะ ถือว่าไม่ได้ใช้เยอะนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ถือว่าไม่ได้ใช้งานเยอะ และที่สำคัญนะคะ รถเนี่ยมีการผ่านการ maintenance ตลอดนะคะ ท่านผู้ชม ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริง หรืออยากจะมาทดลองขับนะคะ สามารถเข้ามาได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ เข้ามาดูได้เลยนะคะ รถมีให้เลือกทุกสีนะคะ มีให้เลือกทุกแบบ จะเอา สองจุดศูนย์ จี จะเอา สองจุดห้า จี หรือว่าจะเป็นไฮบริดนะคะ เราก็มีให้ เดี๋ยวเรามาดูความสวยความเดิมกันต่อเลยนะคะ รุ่นนี้ก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ ให้รอบคันแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ รวมมาถึงล้อแม็กสี่วงเนี่ยนะคะ ไม่มีรอยเบียดเลยนะคะ สกรูห้ารูนะคะ ดิสสี่ล้อนะคะ ซีรีส์ยางคันนี้นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ ส่วนดอกยางนะคะ คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ยี่ห้อดันลอปเอาไปใช้งานต่อยาวๆได้เลย ใครที่สนใจนะคะ ตามหานะคะ อยากได้รถเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ แบบว่าไม่อยากดาวน์นะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ ด้วยตัวรถโครงสร้างเดิมนะคะ พร้อมขับแล้วไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ หรือว่ารุ่นนี้นะคะ มี blind spot monitor มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้า คือ body ตัวรถเนี่ยเดิมทั้งคันจริงๆนะคะท่านผู้ชมเดิมทั้งคันจริงๆ เรามีการคัดสรรคุณภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น คัดสรรจากฝ่ายจัดซื้อมาก่อนนะคะ แล้วมีการตรวจสอบ inspector ให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะท่านผู้ชม ตัวรถสวยใหม่นะคะ ภายในสวยนะคะ เบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคนขับ คือตัวรถภายในเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะคะ ดูรายละเอียดได้เลยนะคะ ใครที่อยากได้ Camry เกรด A นะคะ ไว้ใช้งานนะคะ รถไม่มีชนนะคะ เอาไปใช้งานได้เลย ช่องแอร์อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ ไฟ ambient light นะคะ มีเรียบร้อยนะคะ หน้าจอมองกล้องถอยหลังนะคะ มาพร้อมกับโครงสร้างคานเสา A อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบทั้งหมดนะคะ ใครที่สนใจติดตามบริษัทเพชรยนต์อยู่แล้วเห็นคลิปน้องก็จะรีวิว Camry นะคะ สามารถทักสอบถามเข้ามาได้นะคะ นั่งสะดวกสบายแน่นอนค่ะ ช่วงล่างดีช่วงล่างนิ่มนะคะ ใครเคยขับ Camry หรือว่าใครเคยใช้งานนะคะ ก็จะรู้เลยแล้วก็จะหลงรักนะคะ เพราะว่าความนุ่มความ luxury และก็การขับขี่ที่ปลอดภัยนะคะ รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์นะคะ เอาไปใช้งานได้เลยค่ะสำหรับค่าตัวคันนี้นะคะท่านผู้ชม หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ลูกค้ารายได้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน เช่าซื้อคนเดียวจบแบบไม่ต้องค้ำแล้วมาเอารถ body สวยๆเดิมๆกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ไปไว้ใช้งานได้เลยนะคะมาดูล้อแม็กด้านหลังนะคะท่านผู้ชมนะคะล้อแม็กด้านหลังนะคะสกรูห้ารูนะคะตัวล้อแม็กทั้งสี่ล้อเนี่ยไม่มีรอยเบียดเลยนะคะท่านผู้ชมเบ้าโช้คกระบอกโช้คด้านล่าง ด้านล่างเนี่ยสวยๆเดิมๆนะคะแก็บด้านข้างไม่มีอ้าไม่มีง้างนะคะ รวมไปถึงตัวฝาท้ายไฟท้ายนะคะ อยู่ในสภาพใสสวยใหม่มากนะคะ เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมีให้ค่ะรถเดิมทั้งคันค่ะท่านผู้ชม แล้วที่เปิดฝาท้ายนะคะ เราไม่ต้องหายากค่ะนี่อยู่ที่ตัว Y เลยเห็นไหมคะ อ่ะนี่อ่า ด้านหลังเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะท่านผู้ชมมาดูสะโพกตัวท้ายรถก่อนนะคะ ให้ดู โอ้โหเขาเก็บรายละเอียดดีนะคะ สมกับออกห้างป้ายแดงเนี่ยแพงมากนะคะ ออกห้างป้ายแดงนะแพงมากนะคะ เอาตัวรถสวยๆเดิมไปขับเลยนะคะ กิ๊บล็อกตัวน็อตต่างๆนะคะ ตัวซีล รายละเอียดตัวรถโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ สวยๆเลย ถ้าใครที่มาชมรถตัวจริงจ้าจ๋ารับประกันเลยว่ารถตรงปกแน่นอนนะคะ แล้วก็เนี่ยนะคะที่ ด้านหลังนะคะ ที่เก็บของเก็บสัมภาระนี่กว้างใส่ถุงก๊อฟหรือว่าใครที่จะออกรอบเนี่ยนะคะ ใส่ของได้เยอะมากนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ไม่ต้องเกรงใจน้องอาจ๋านะคะ น้องอาจ๋ายินดีให้คำแนะนำสำหรับ Toyota Camry นะคะ ตัวรถสวยๆนะคะ เอาไปไว้ใช้งานได้เลยนะคะ นี่เก็บด้านข้างด้านด้านหลังนะคะสวยๆแบบนี้ มีทุกแบบมีทุกสีจะดำจะขาวนะคะ หรือว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงินจ๊ะจ๋ามีให้เลือกนะคะ นี่ มาดูตัวภายในของเบาะนะคะ สภาพเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะแท้เบาะเดิมนะคะ เบาะแท้เบาะเดิม เราจะมีการ inspector เราจะมีการ คิว ซี ให้ก่อนส่งมอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้า เราจะมีการ clean การล้างทำความสะอาดเช็คน้ำมันเครื่องเช็คของเหลวเช็คแบตเตอรี่ให้ ภาษีพรบเราก็มีพร้อมให้ทั้งหมด นี่นะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะคะ ล้อแม็กสภาพเดิมสภาพสวยนะคะ รายละเอียดแผงประตูนะคะ มีไฟส่องเท้าให้ไหมคะ มีที่ล็อกเด็กนะคะ แผงประตูอยู่ในสภาพสวยเดิมแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม รถไม่มีแปลงค่ะนะคะ รถไม่มีแปลงแต่อย่างใดนะคะ มาเอาความเดิมความสวยความใหม่ไปไว้ใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนม่านนะคะ นี่นะคะ ม่านสามารถดึงได้นะคะ ไม่มีชำรุดนะตัวม่าน นะคะอ่ะที่เปิดเป็น Smart Entry เรียบร้อยนะคะ ไม่มีชำรุดใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะคะ แผงประตูสวยเดิมกระจกออโต้สี่บานนะคะท่านผู้ชม นี่สภาพสวยมาก น็อตโครงสร้างเสา B ฝั่งเสา A ฝั่งขวา น็อตไม่มีแกะไม่มีรอยพ่นสีโป๊สีไม่มีละอองสีให้เห็นเลยนะคะ ส่วน scuff plate นะคะถุงพลาสติกยังไม่แกะออกเลยนะคะ ตัวเบาะแบบปรับไฟฟ้าแปดทิศทาง สวยมากคันนี้ ที่ทำคันนี้ที่น่าใช้ก็คือราคาไม่ได้แรงมากนะคะสำหรับค่าตัว หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน กับไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล และบวกกับตัวรถสภาพเดิมมากๆนะคะ นี่นะคะ ปุ่ม push start นะคะ ยังไม่ชำรุดเลยนะคะ โหมด A off นะคะ ช่องแอร์ รวมไปถึงพวงมาลัย multifunction สภาพสวยๆนะคะ คันนี้น่าสนใจมาก ฝากกดติดตามน้องจ๊ะจ๋าไว้ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้และสนใจรถเก๋งนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ สามารถติดต่อสอบถามนะคะ หาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเอง ในส่วนคนไหนที่ตามหาและอยากได้รถสวยๆแบบนี้ไว้ขับนะคะ ปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะ ออกได้ทั่วประเทศออกได้ทุกอาชีพ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่มีบริการส่งรถสไลด์ให้นะคะ อยากได้รถสวยๆเกรด A คัดคุณภาพทักเข้ามา เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปชมในส่วนของรายละเอียดตัวเครื่องยนต์พร้อมๆกันค่ะ เรามาดูเครื่องยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝาครอบเครื่องนะคะ หรือว่ารายละเอียดตัวเครื่องยนต์คือเดิมทั้งหมดนะคะรถจะไม่เคยผ่านการติดแก๊สเราคัดรถมาขายเน้นคัดเฉพาะเกรด A เท่านั้นนะคะ ดูเบ้าโช้คกระบอกโช้คนะคะ สวยเดิมนะคะ แขนซ้ายแขนขวาของคานหน้าอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบน็อตไม่มีขยับค่ะท่านผู้ชม ฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งนะคะ รายละเอียดตัวรถสวยเดิมไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องหม้อน้ำไม่มีรั่วนะคะแอร์ไม่มีซึมนะคะ ใช้งานได้ปกติแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนตอนเดือนที่แล้วนะคะเพิ่งเปลี่ยนเดือนที่แล้วเองนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสิบนะคะ เบ้าโช้คกระบอกโช้คฝาโช้คอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบตัวรถถือว่าสดมากนะคะ คือราคาคุ้มนะคะไม่ถึง เจ็ดแสน บาท ได้รถสไตล์ผู้บริหาร luxury ไปใช้แบบนี้นะคะ ดูรายละเอียดนะคะ ตัวฝากระโปรงรวมไปถึงตัวฉนวนกันความร้อนนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ ใครตามหาอยู่ไม่ควรพลาดจริงๆ สนใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ ถ้าอยากได้ให้ถ้าอยากได้สีไหนนะคะคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย อยากให้น้องจ๋าช่วยรีวิวคันไหนหรือว่าต้องการหรือว่ากำลังมองหารุ่นไหนอยู่ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจัดการรีวิวให้ค่ะ เพราะว่ารถของเรามีมากกว่า ห้าร้อย คันนะคะ มีมากกว่า ห้าร้อย คันนะคะจ๊ะจ๋าพร้อม support และทำสื่อนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นแน่นอนนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ